เวลา 17:09 น.เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทาน พระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 17 ธันวาคม 2564 สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตา เจ้าจอมมารดาเปี่ยม มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนา ตลอดพระชนชีพทรงช่วยแบ่งเบาพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย เพื่อทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งได้ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในกิจการสภากาชาดไทย อีกทั้งมีความสนพระราชหฤทัยในวิทยาการด้านต่างๆ เพื่อการพัฒนาประเทศและประโยชน์สุขของประชาชน โดยเฉพาะด้านการศึกษาทรงสนับสนุนให้สตรีมีโอกาสเล่าเรียนในระดับสูง พระราชทานพระราชทรัพย์บำรุงกิจการโรงเรียน เช่น โรงเรียนราชินี โรงเรียนราชินีบน โรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา และโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งมีพระราชดำริให้สร้างสถานพยาบาลเพื่อดูแลประชาชนที่เจ็บป่วย ปัจจุบันคือโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ทั้งนี้เมื่อปี 2554 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก มีมติประกาศยกย่องสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกในฐานะที่ทรงมีผลงานดีเด่นด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ สุขภาพ และการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสร่วมเฉลิมฉลองวาระครบ 150 ปี พระราชสมภพ วันที่ 10 กันยายน 2555